บัดนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบสี่ ตรงกับวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้านาย Chaiwat C. Penkonrromde ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัครคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคตังสักเคกาเมจรุเปคิริสิหรตเตจตาลิเขวิมาเนทีเประเทตคาเมตรุวนะคหะเนเคหวตุหิเคเตภุมาจยันตุเทวาชลทัลวิสเมยะขะคัทพนากาติสันตาสันติเกยังมุเนวระวจนังสัทโวเมสุนันตุธัมมโสนะกาโลอยมทันตาธัมมโสนะกาโลอยมทันตาธัมมโสนะกาโลอยมทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกริยคาถานัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจโจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจโจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจโจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถหัตถายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจโจเชนะมโหตุสัพพปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจโจเชนะสมโหตุสัพพปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจโจเชนะมโหตุสัพพปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัตตมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสพเพเหวะอาระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสพเพเหวะอาระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะนันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยมะอุปสังกมิทวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปัสสยมติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภาลวาปุริโสสมัจจิตังวาปะหังปสารยะปสาริตังวาปะหังสมิชยะอิวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุ เอกมันตังหิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตะอาคาตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิ ตัตระ ภิกขโว สมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวะอินทริยานิรักขันติปันทิตติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิจิตวะพีลังเจตวะปริคังอินทคีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตสุโสนาคติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิเยเกจิพุทธังสานังคตาเสนเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกยังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนัตถสานุกังมนะสิกรุธาภาสิ สามีติเอวัมพันเตติโขภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุษย์กสามิยตาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริปารังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสาลินาโลมหังสาภิสัมพุโทสัมพุโนโอทัตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาภิญโญปัจจสเตยตวา วเนกปิลวัฏเวตโสตโตอมติหิตัตถาสาวเกสัสเนนะเตเทวกยาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตบมะกรงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปโตระหุยานังอมนุสานัทัสสานังเอเปเคสัตมัทขงสาสังอัฏฐสตริงสตังเอเคสาสานังอมนุสานามัทสงอเปกินันตมัทขงทิสาสภาพุตาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัตถาสาวเกสัสเนระเตเทวกยาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังเกตยิสามิเกราหิอนุปุปโสทัตตะสหสาวยขาภุมาคปิลวัตวะอิติมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนมันมนาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังชาสหสาเหมวตายขานานัตตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนมัทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหสายขานานัตตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนมัทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลสสหสายขานานัตตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนมัทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมัทมานาอภิกมุภิกุนังสมิติงวนังกุมเพโรราชคายโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตะสหสังยคานังปยิรูปัสสติกุมเพโรราชคายโกโสปะคสมิติงวนัง ปุริมันจทิสังราชาทัตตระโทปสาสติคันธปนังอธิปติมหาราชายสสิโสพุตตาปิตัสสะภาหโวอินทนามามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมัทมานาอภิกมุภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมันทนาอธิปติมหาราชายสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนมัทธมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิโรปโคปสาสติยนาคนังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสิโนมัทธมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนมัทธมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังปุริมทิสังทัตตระโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทลมนาอัทังสุวเนกปิลวัฏเวตเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัจจนิกาสถามยากุเตนทุ เวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนคามเสโทจะคินุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะกันทโพนะโลราชาชโนสโพ อาชุอาคูปัญจสิโขเจวะติมพโรสุริยวัชสาเอเตจัญเยจราชโนคันธภาสหราชพีมัทมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงนังอัฏฐคูนวสานาคาเวสาลาสหตชกาคัมปลาสตระอาคูปายาคาสหยาติปิยมุนาทตรถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสภคาสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสารันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปนโตเขมมากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิปวยันตานาคาสุปนาสรมกังสุพุทธังชิตาวชิระหเตนะสมุทังอสุราสิตาทัตตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสโนกาลคัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนะมุจีสหัสตัญจะภลิปุตานังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวะพลิงแสนังราหุปัตตมุปะขมุงสมโยธานิพันธเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวปทวีตเตโชวายุตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายัสสิโนทัสเสเตสถากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนมัทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุยเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักตานิปุรกิตวะอาคูมันทวะลาหากาวะสุนังวสโวเสโทสโกบะคปุรินทโททัสเสเตสถากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมะคิสิขารเทวะอริตกาจะโรธาจะอุมาบุพนิพาเสโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอาเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนเสโนทัสเสเตสถากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสมนามหาสมนามานุสามนุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวสิโน ปราคามหาปราคาอาคูเทวายัสสโนทัสเสเตสตากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสโนมัทมนาอภิกมุภิกุนังสมิติงนังตุกกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสหโอทาตะไกหาปโมขะอาคูเทวาวิจักนาสถามตาหาราคาธามิจมิสกาจยัสสโนทานิยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตสตากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสโน โมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิตาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโจตินามาอาจอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐคูปรณิมิตาทัสเตสทากายาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวนิกายาสเพนันตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคะตินมะนาสวังทักเขโมทโมคตารังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุธัมมาปรมัตโตจะพุทธาอิทิมโตสหสนากุมารโรติโสจักขุโสปะคะสมิติงวนังสาสพมโลกานังมหาพมาพิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถะอิสระอาคูปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภมะเกมาระเสนาอภิกามิปันสะกนัสสะมันทิยังเอถะคณถะพันธะราคินะพันธมัทธุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันเสนังอเปสยิปานินาตลมาหจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังคุโตอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอัมปตยิสัทธาสวเกสัสเนนะเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนานังวีตราเกหิปกามุงเนสังลมมันปิอิชยงสเพวิชิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูติหิสวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตานะตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราติติพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยปสิทธิภวันตุเตชัยชัยตรณิตรณีอุทธิอุทธีนะทีนาทีชัยชัยคะคนละตนนั้นนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชพนารชีชัยชัยคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยชัยทุนิมิตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธานมุขชาชัยชัยวรุณมุขสาตราชัยชัยจำปาทินาคกุลคันทกชัยชัยคชคนนตุรงสุกรผู้ชงสีหพยคาธิปาชัยชัยวรุณมุขยตาชิตาชิตาเสนาเรบุณสุตินารดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยตรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยตรณีสันติสัทธาชัยชัยมังคราชยาภวเคชัยชัยวรุณยาเคชัยชัยราคเสสุรพุทธเตชาชัยชัยพเมธคณาชัยชัยราชาธิราชชัยชัยชัยปัตวิงสัพพังชัยชัยอรหันตปัจเจกพุทธสาวัง ชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุรโคชัยชัยนาโควิรุณหโกวิโรปโคจันทิมาราวิอินโทจะเวนเตโยจะกูเวโรวรุโนปิจะอคิวโยจะปาชุนหกุมารโรตตระทโกอัทรสมหาเทวาสิทธิตาปสอาทโยอิสิโนสวกาสัพพาชัยราโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยคังเอเตนะชยเตชนะชยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชายโยปิพุทธสัสสิริมโตอายัมรัสสะจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาธรรมพระมคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธนาอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุอุติตังสุขโนสุมุหุโตสัจจะสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกมังวจกมังปทักขินังปทักขินังมโนกมังปณิทิเตปทักขินา ปทักขินานิกตวาละละพันตเตปทักขิเนเออัตถลธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยติปิสุนันตุพนโตเยเทวะอาสมิงทาเนอธิคตาธิกายุคาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตกะเลโพสันตุวสังวสาวราหการโรคาจุปัตถวเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหรติเจตวเนอนากะปินทิกัสสะอาราเมตตะโหภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติปัตตันเตติเตภิกขุภควะโตปัจจโสสมภควาเอตทโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุตัมมันทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปตาเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติวิธมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นันวะคะเมยะ นะปะฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตัง อปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังคุปังทังวิธามนุภโรหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัชเชวะกิจจมาตาปังตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตังตังเวตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บท บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมายามริตพันธ์เราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความ ตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นะอเปตวิญญาณ โนครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัตตวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงครังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทางหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตัตเตวหังมริสมิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสนันตุพนโตเยเทวาอสมิงทาเนอธิกตาทีกายุกาสถาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจตุสัพเพยติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจตุปมุญจันตุ สัพเพอายติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจตุสัพเพปิสัสสัพเพยคะสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจตุสัพเพอาจาริยุวัชฌายสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจตุสัพเพนักตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจตุสัพเพสมตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหารวาเสนิทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมนาเนนะธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทาวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจภิกขโว สารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจเตสานิคมาจะอิสาราสัมปานพุตาสุขตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสทะตาตะทะชาตาอัตโวปปติกานิกานิยังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสักกรนตุสังขยังธาตุจิรังสัตตันธัมโมธัมมัทธราชปกลาสังโฆโหตุสมโควะหัตถายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนิสัมมาทารังปเวจันโตกาเลเทโวโพสตุวุฒิภวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิมาตาปิตาจะอัตระจัง อัตระชังนิจังราคันติพุทธกัง ขอโทษครับนิจังราคันติพุทธกังเอวังธัมเมระราชโนปชังราคันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคถา ทุกขปตตาจนิทุกขาพยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทาทังททันตุสัทธายะสีรังอาคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปัลลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเหนะรักขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปัลลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเหนะรักขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปัลลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเหนะรักขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปัลลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเหนะรักขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปัลลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเหนะรักขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปัลลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเหนะรักขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปัลลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเหนะรักขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปัลลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเหนะรักขังปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปัลลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเหนะรักขังปทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุในการบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ